ตูนมอบเงินจากคอนเสิร์ตการกุศล สามสิบสาม ล้านบาทให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องล็อกจิตอาสาพี่ตูนบอดี้สแลมเดินทางมาร่วมพิธีมอบเงินจากโครงการรวมใจเพื่อชีวิตคนนับล้านในการจัดคอนเสิร์ตการกุศลบอดี้สแลมนับ หนึ่งถึงเจ็ด เพื่อชีวิตคนนับล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ณ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีค่ะ เพื่อเป็นการหารายได้สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลรัฐที่ขาดแคลนถึง สาม ระดับ โดยแบ่งการเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่โรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลประจำ จังหวัด และโรงพยาบาลชุมชน ทั้งหมด สี่สิบสาม แห่ง รวมเงินบริจาคทั้งสิ้น สามสิบสามล้านเก้าแสนแปดหมื่นยี่สิบสอง บาทค่ะ ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ต และเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์ภาคเอกชน ซึ่งหักค่าใช้จ่ายแล้วนั่นเองค่ะ แหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใจกุศลสุดๆไปเลยค่ะ